อี พี ศูนย์ห้า เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องยาวนะครับ แต่ อี พี เนี้ยจะไม่พูดยาวนะครับ แล้วว่าการที่จะเติมเนื้อหาเนี่ยผมจะเติมอยู่ใน กลุ่มของ Facebook ใน อี พี ศูนย์ห้า อีกทีหนึ่ง เรามากลับมาดูใน คอนเซปต์เดิมว่า สี่ สี่ประเด็นนะครับที่เราเองเนี่ยจะต้องใส่มาในคอนเทนต์เนี่ยนะครับก็คือปัญหาของเขาคืออะไรครับจริงๆปัญหาของเขาของเราเนี่ยคล้ายๆกันนะครับคือว่า ถ้าเขาอะ ไม่สามารถที่จะปรับแต่งนามบัตรของเขาแอปของเขาร้านอาหารของเขาสินค้าของเขาบริการของเขานะครับ หรือใช้เครื่องมือให้เป็น อันนี้มันคือปัญหาของเราแล้ว นะครับเพราะนั้นปัญหานี้จะ คู่ขนานกันไป ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าในประเด็นที่สองว่า เราจะต้องทำอย่างไร นะครับ คำตอบอย่างแรกก็คือ ไปสร้างความเข้าใจกับเขาก่อนว่า ทำไมเขาถึงต้องทำนะครับอย่างเช่นคุณไม่เปลี่ยนรูปสินค้าและคนเขาจะสั่งสินค้าคุณได้อย่างไร นะครับคุณไปนั่งทานข้าวกับพรรคพวกคุณจะให้นามบัตรเขาแต่รูปมันไม่เป็นกิจการของคุณคุณจะให้นามบัตรเขาได้อย่างไรหรือคุณแต่งเสร็จแล้วเนี่ย คุณไม่รู้วิธีการ ทำ พี อาร์ ให้ธุรกิจของคุณนะครับก็คือคุณจะส่งให้ใครก็ส่งไม่เป็นส่งทางไลน์ก็ไม่ถูกส่งทาง ลิงก์ของ เฟซบุ๊กส่งทาง Messenger นะครับหรืออาจจะส่งทาง คิว อาร์ Code ให้เขาส่องก็ไม่ถูกคือเรื่องพวกนี้ นะครับก็ จะต้องมีอยู่ในคู่มือว่าทำอย่างไรอันนี้แหละครับ ผมเองอ่ะบอกว่า อี พี เนี้ยผมพูดสั้นแต่เนื้อหาของ อี พี เนี้ยมันจะเสริมเติมเข้ามาเรื่อยๆ เพราะอะไรเหรอครับเพราะว่าคุณน่ะมีหน้าที่ ทั้งคุณนี่คือหมายถึงว่าคนที่เป็นผู้แนะนำนะแล้วก็ร้านค้าเนี่ย ก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ปรับเปลี่ยนปรับแต่งนะครับแอปของตัวเองอัปเดตอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นสินค้าบางตัวนะครับเฮ้ยไม่ work เอาออกอ่าเฮ้ยสินค้าตัวนี้ราคาสูงไปเอาลงอ่าแก้เฉพาะข้อความหรือว่าเฮ้ยพอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับหน้าตาดีเข้ามาช่วย พี อาร์ เราก็อัด YouTube เข้ามาใส่อยู่ในวิดีโอ นะครับในแอปของเราเรื่องแบบนี้ ที่ผมบอกว่าเนื้อหารายละเอียดเนี่ย มันเยอะแต่มันไม่ยาก คือมันจะสนุกก็ต่อเมื่อเราเดินตามอ่ะเดินตามครรลองของการบริหารจัดการร้านตัวเองร้านตัวเองนะฮะไม่ได้ไปทำร้านคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในในข้อที่บอกว่าต้องทำอย่างไรเนี่ยก็คือต่างคนต่างเข้ามาเรียนรู้นะครับซึ่งผมเองอ่ะเป็น center ของการเรียนรู้ส่วนพวกเราเนี่ยที่เป็นผู้แนะนำเนี่ยเราก็เอาความรู้ตัวนี้ไปกระตุ้นให้เขาทำพอเขาทำแล้วนะครับคือเขามี เขามี action แล้วเนี่ยนะครับเขาจะทำยังไงต่อ เขาก็จะแชร์ครับ อันนี้ประเด็นที่สามก็คือเขาก็จะแชร์ แชร์ไปให้ใคร ใครก็ตามที่เป็นว่าที่ลูกค้า ใครก็ตามที่เป็นผู้มุ่งหวังนะครับ หรือใครก็ตามซึ่งเป็นใครก็ตามไม่รู้นะครับ ได้เห็นนะครับ ก็อาจจะปิ๊งว่าเฮ้ย อย่างนี้มีด้วยหรือเฮ้ยเขาอยู่ที่ไหนเข้าไปได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีการสมัครต่อนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลงทะเบียนเป็น dealer นะครับ เราก็จะได้ผลตอบแทนนะถ้าเราไม่ได้ลงเราก็ได้สร้างฐานลูกค้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ report ขึ้นมาว่าเอ้ยคนที่สมัครต่อคุณมีใครบ้าง แล้วมันก็จะมาแจ้งในส่วนกลางนะครับว่า Input ของผู้สมัครรายวันมีใครบ้าง ใครเป็นผู้แนะนำอย่างเนี้ยคู่มือต่างๆเหล่านี้มันจะต้องถูกค่อยๆอธิบายเป็นลำดับขั้นนะครับว่าเฮ้ยณวันนี้เขาต้องการรู้เรื่องนี้เขาไปดู อี พี นี้ แต่ว่าถ้าเขาต้องการปรับแต่งแอป ปรับแต่งเครื่องมืออ่าให้เขามาดู อี พี ศูนย์ห้า นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำได้ดีอ่าคนเราเนี่ยนะครับมีนามบัตรสวย อยากแจกไหมครับ อยาก แต่ถ้าแบบแจกใครก็เอามาใหม่แล้วเราก็หมดอารมณ์เหมือนกันนะ เฮ้ย มันทำไมมันเลอะเทอะเละเทะขนาดนี้กล้าส่งให้ใครด้วยเหรอ รับรองว่าเราหดเลยครับ ไม่กล้าที่จะเสนอหน้าไปไปไปแนะนำอะไรใครเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พวกเราเองก็ต้องดูคู่มือนะครับ พอเข้าใจแล้วก็ไปถ่ายทอดความเข้าใจให้กับผู้มุ่งหวังของเรานะครับ แล้วก็พาเขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับ อี พี เนี่ยนะครับพูดสั้น แต่เดี๋ยวพอดูเนื้อหาที่จะส่งต่อกันไปเรื่อยๆเนี่ยยาวนะครับ ผมจะมีอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วง